5 ผลไม้ที่คนไข้เบาหวานทานได้ ในแอปเปิลนั้นจะมีปริมาณไฟเบอร์สูงค่ะ หรือที่เรียกว่าเพคตินนั่นเอง กล้วยจะมีการดูดซึมน้ำตาลนั้นจะเป็นไปอย่าง ถ้าเป็นกล้วยหอมก็ไม่เกิน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ ในคนไข้เบาหวานต้องคุมน้ำตาล ดังนั้น อาหารที่มีน้ำตาลเยอะมีปริมาณแป้งสูงก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง สำหรับผลไม้นั้นบางคนก็อาจจะคิดว่ายังเป็นข้อควรระวังว่าจะต้องทานผลไม้อะไรได้ทานอะไรไม่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เรามี 5 ผลไม้ที่คนไข้เบาหวานทานได้ค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ คนไข้เบาหวานก็คือคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเบาหวานอยู่หลายๆชนิดเลยนะคะ แต่หลักการในการที่จะดูแลโรคนี้ก็คือการทานอาหารให้ถูกต้องเพื่อที่จะลดการทำงานของอินซูลิน หรือลดการดื้อต่ออินซูลินนะคะ ดังนั้นการทานอาหารที่มีปริมาณคาร์บน้อย หรือมีแป้งมีน้ำตาลน้อยก็จะช่วยทำให้สามารถควบคุมน้ำตาลได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นที่รู้กันนะคะว่าในผลไม้นั้นมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างเยอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว แต่จริงๆแล้วในเนื้อผลไม้นั้นก็อุดมไปด้วยน้ำตาลนั่นเองค่ะ ดังนั้นในคนไข้เบาหวานจึงจะได้รับคำแนะนำจากบุคลากรทางการแพทย์ว่าควรที่จะจำกัดปริมาณการกินผลไม้ลงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มี 5 ผลไม้ที่คนไข้เบาหวานนั้นทานได้ค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย เดี๋ยวมาชมกันค่ะ อันดับแรกก็คือแอปเปิลค่ะ แต่จริงๆแล้วแอปเปิลก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ ถ้าให้แนะนำในคนไข้เบาหวานเลยก็แนะนำเป็นแอปเปิลเขียวค่ะ เนื่องจากว่าจะมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลแดงนะคะ ซึ่งในแอปเปิลนั้นจะมีปริมาณไฟเบอร์สูงค่ะหรือที่เรียกว่าเพคตินนั่นเอง ซึ่งตัวเพคตินนั้นนะคะจะช่วยดักจับไขมันแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้ค่ะ รวมไปถึงยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ เช่นเบต้าแคโรทีน รวมไปถึงวิตามินซีด้วยนะคะ สำหรับปริมาณที่แนะนำก็คือแอปเปิลเขียวประมาณครึ่งถึง 1 ลูกค่ะต่อวันนะคะอย่างที่2นะคะนั่นก็คือฝรั่งค่ะ ซึ่งฝรั่งก็จะมีทั้งไฟเบอร์ แล้วก็รวมไปถึงมีวิตามินซีสูงด้วย จะคล้ายๆกันกับตัวแอปเปิลเขียวตะกี้นี้ค่ะ รวมไปถึงฝรั่งเองก็จะมีแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ ปริมาณที่แนะนำก็คือครึ่งผลต่อวันนะคะ อย่างที่3ก็คือแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรก็มีไฟเบอร์เยอะด้วย มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างต่ำนะคะ และยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่ควรรับประทานเยอะนะคะ ใน1ผลก็ควรหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ โดยคนไข้เบาหวานก็จะทานได้ประมาณไม่เกิน 10 คำนะคะ อย่างที่ 4 นะคะ นั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ หรือบลูเบอรี่นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็จะมีปริมาณไฟเบอร์สูง แล้วก็มีวิตามินรวมไปถึงมีน้ำตาลน้อยด้วยนะคะ พิเศษเหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ และถ้าเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ปริมาณผลมันจะเล็กๆนะคะ ดังนั้นทานได้ประมาณ 12 ผลต่อมื้อค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่างที่ 5 ก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยจะมีไฟเบอร์เยอะนะคะ แล้วก็การดูดซึมน้ำตาลนั้นจะเป็นไปอย่างช้าๆ ทำให้เราอิ่มได้นานนะคะ ดังนั้นกล้วยก็เลยเป็นอาหารที่เหมาะสมกับคนไข้เบาหวาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรทานเยอะนะคะ ถ้าเป็นกล้วยหอมก็ไม่เกินครึ่งลูกนะคะ และถ้าเป็นกล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้าก็ไม่เกิน 1 ลูก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับภาวะเบาหวานของคนไข้ด้วยนะคะ เช่นถ้าน้ำตาลสูงมากๆอยู่แล้ว เจาะปลายนิ้วได้เกิน 200-300 แบบนี้นะคะการทานกล้วยทุกวันก็อาจจะยังเป็นข้อควรระวังอยู่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ผลไม้ที่คนไข้เบาหวานทานได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือต้องจำกัดปริมาณนะคะ ไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผลไม้ 4-5 อย่างที่แนะนำไปนะคะ ก็ยังคงถือว่าเป็นปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะอยู่เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าได้จากธรรมชาติแต่ก็น้ำตาลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าเรากินในปริมาณเยอะๆนะคะ รวมไปถึงการเอาผลไม้ไปแปรรูป เช่นไปเชื่อมแช่อิ่ม หรือการไปกวนนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่แนะนำให้คนไข้เบาหวานทานค่ะ ควรทานในรูปแบบสดนะคะ และการนำผลไม้เช่นฝรั่งไปจิ้มพริกเกลือจิ้มน้ำตาลพริกเกลือหรือน้ำปลาหวาน แบบนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้ได้รับปริมาณน้ำตาลจากแหล่งอื่นได้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ควรที่จะทานสดๆ แล้วก็เรียกว่ากินเพียวๆเลยค่ะ ส่วนการนำผลไม้เหล่านี้ไปปั่นหรือว่าไปสกัดแยกกากนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำในคนไข้เบาหวานค่ะ เพราะว่าการทานผลไม้เป็นลูกหรือทานผลไม้สดเลยนะคะ ที่ไม่ใช่นำไปสกัดแยกเป็นน้ำผลไม้ จะทำให้เราได้ไฟเบอร์ แล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มด้วย แล้วก็สามารถจำกัดปริมาณได้แน่นอนค่ะ แต่ถ้านำไปทำเป็นน้ำและเราสามารถดื่มได้เรื่อยๆ ก็จะไม่รู้ว่าปริมาณที่ได้รับเข้าไปนั้นมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงปริมาณไฟเบอร์ก็น้อยมากนะคะ ดังนั้นการที่จะหวังผลว่าผลไม้จะไปช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลไขมันนั้นก็ ไม่สามารถที่จะมีผลตรงนั้นได้แล้วค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และถ้าต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี 2 สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ Line @บัณฑิตคลินิกค่ะ @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ